สีสีวันดีวันนี้ข้าพเจ้าขอพรเหล่าบรรดาทวยเทพขอโปรดประทานพรแก่ศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาในวันที่แปดเดือนแปดส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนเสริมโชคเสริมลาภเสริมความสุขความเจริญรุ่งเรืองดังมีรายชื่อต่อไปนี้ รัชพักษ์จิตวิไล รัตตินันชัยพัชรพันธ์ วราพรช้างทอง สมชายเจษฎางกูลดอกรักชาญเกตธรรม นารีรัตน์พิพัฒน์วัชรการวรวีวาตานาเบ้ศิรวัฒน์เอกอนันต์ชุติกุล จันทิมาโกมาศ สุคนปิยาพุทธเศรษฐกุล คุณนา กันนา วรันวาทินยานแก้วพิมประภาพวงมาลัยเรืองเดชเอี่ยนจรัส เปรมจิตเจริญสุขกันตยาขอน้อมกลาง ณัฐฐาลำพูนนนพิทักษ์ สม กฎจันทนโส อภิญญาผาใต้ยะดาอินทพลันสุรชาติทองเส่งแสนสุขเหลืองประเสริฐเยาวภาพงนุกูลสโรชาโชคนำเรืองอัชราครองศรัทธากันกนิษฐ์สุภกิจชนะพัฒน์รุติรสชื่นชอบดาวประกายสนใจ นัทจิราขำฉา ณัฐยาสมทวินขุนทอง ภัคพัฒน์วินเลียม สมสว่างดาววงศรพรสุดาดาววงศรสมภัยดาววงศรจันทนายอดพลอยนิรันตรีกุมมาลือสุธีเวียงกนกพันธ์ สุภลักษณ์งามขึมแอนโทนีเจมส์ไรเชนแบกศรีตลาศรีฮิรันไรเชนแบกชอนลุปิกไรเชนแบกอเลสเตอร์แจ็คไรเชนแบกฮาเล่ไรเชนแบกณัฐยาปรมรัตน์ พลาส นัสลันสกุลพานิชสำริดมะลิไลสุทัศนีพรช่างเก่าดีเดียบาแซ ภัทรดาก้องธีรกร พัชรพรไทยวงศ์อุไรวันจวงจันทร์ จิรพัฒน์วงรักษา ขอ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ที่มีชื่อได้โปรดมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองณกาลบัดนี้เทอญ ศรีคเนสายนมหาจงมาประสิทธิประสาทพระพรกายสิทธามีทางสิเนหาเมตตาบารมี ทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา ขอท่านท้าวเวสสุวรรณโปรดประทานพรณกาลบัดนี้เทินพุทธกาโมละเพพุทธังธนกาโมละเพธนังอัตถิกายเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสันโนจตุมหาราชิกายะขะคันตาภัตปุริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายปิโยเทวมนุสสานังปิโยปมานมุตตโมปิโยนะคะสุปนนังสินินทรยังนะมามิหังเมตตาจะมหาราชาสมณพามณีทาสีทาสาอิทธินารีปุริโสวาพุทธคุณังสัพพะปาปังวินาสันติธรรมคุณังสตรูปาปังวินาสันติสังฆคุณังจิตังสตรูปาปังวินาสันตินะมะปะทามะปะทนะภะทนะมาคูอาจาริยประสิทธิจงประสิทธิเถิดให้มีความสุขความเจริญเลยทรัพย์สินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุ